สวัสดีค่ะพบกับแทน Smiley Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมากับการรีวิวไม่มากหรอกวันนี้คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยเนาะ นี่เลยเป็นหมวกคริสต์มาส Day Christmas Day ที่เราทำเองขึ้นมา ก็ถ้าอยากให้เราทำให้ดู เดี๋ยวเราจะแยกกันนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าที่เราทำต้องมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกที่ทำก็คือมันจะเป็น <coughs> สำหรับก็คือเสียงแหบ อย่างแรกที่ต้องทำก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระดาษแข็งปะกระดาษแข็ง ขอให้เป็นลายอะไรก็ได้นะ แต่ขอให้เป็นลายอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้เราซื้อจากเดอะมอลล์งามวงวานไง นะพวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอะนะ แสง อะ ไอ้แสงอะมา เบ โอเคเข้าเรื่องแต่อันเนี้ยต้องหาซื้อจากร้านเครื่องเขียนได้นะ จริงๆเราเป็นเดอะมอลล์ไงก็อยากลงคลิปเกี่ยวกับการทำ แล้วก็เลยลองทำเป็นโครงร่างขึ้นมาก่อน มันก็ได้อย่างนี้ขึ้นมาก็สวยงามมากเลย ก็มันจะต้องเป็นแบบฟิวเจอร์บอร์ดนะเอ้ยไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ดกระดาษแข็ง100 ปอนด์นะถ้าอย่างเงี้ย ประมาณนี้ได้ คือไม่ได้บางคนก็ซื้อแบบ100 ปอนด์ใหญ่ๆครอบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็นะครับ แล้วก็ ตัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงสีลง paint อะไรเองได้ นะ ด้านนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันแบบเหมือนผู้หลีปะ ใช่ไหม พูดไม่เป็นเหมือนกันนะมันคืออะไรก็ บอกกันหน่อยนะ วิธีทำก็คือง่ายๆมาก เอาอย่างเงี้ยเราดูนะจะเป็นอย่างงี้มันห้อยอย่างงี้มาใช่ไหมนะ มันเสียงมาอย่างนี้นะ มันออกมาอย่างนี้นะแล้วก็ทำอย่างนี้ ปุ๊บแล้วก็ต่อไว้อย่างนี้แล้วก็เอาแม็กหนีบปุ๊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 บ แค่นี้แล้วข้างในก็จะเป็นตัวเกี่ยวนะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม น่ะข้างในเนี่ยตรงนั้น นะ เนี่ยมันจะเป็นรูไว้เสียบแล้วก็ถ้าจะใส่หัวให้สนิทก็คือเราต้องทำอย่างนี้ นี่มันจะมีอย่างยืดแล้วก็ เจาะให้เป็นรูก่อนนะ ให้มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่ เนี่ย แต่ที่มันมีแม็กอยู่นะ ก็คือใส่สอดเข้าอย่างนี้แล้วก็พันนุ่มง่ายให้เสร็จ มันก็จะออกมาอย่างนี้เลยใส่ได้ด้วย แต่หัวเราติดกับหูฟังอยู่ <laughs> นี่นะก็ซื้อกันได้นะ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันตัวนี้ด้วยนะครับโอเคครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ 1 2 3